สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อแขนปีกอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อน่ารักน่ารักเนาะ เอ่อ เป็นคอสี่เหลี่ยมติดกระดุมหน้า แล้วก็แต่งแต่งระบายตรงชาย แล้วก็ตรงตรงวงแขนนะคะ แต่งระบายก็คือเป็นตัวเล็กๆ เสื้อตัวเล็กๆ ประมาณว่าวัยรุ่นใส่ประมาณอย่างนี้นะคะ แต่ตัวนี้ค่ะ เอ่อ ลายถักก็ก็ไม่ไม่ได้ยุ่งยากเนาะ ลายถักไม่ยุ่งยาก แต่ตรงเนี้ย ลายตรงเนี้ยค่ะ ที่แนวเนี้ยบุภาแกะไม่ออก <laughs> แกะไม่ออกนะคะ ลายนี้นะ แต่ว่าถักก็ประมาณลายใกล้เคียงกับของเขาค่ะ ตรงตรงจุดเริ่มเนาะ ทีนี้ว่าตรงตรงแต่งระบายนะคะ เขาก็ใช้เป็นตัวหลักนะ ทึบ ลายทึบ แล้วก็เว้น เอ่อ แล้วก็ทำเป็นหลักเว้น เว้นเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นช่อง อ่า สองช่อง สามช่องก็แล้วแต่เรานะ อันนี้ อันนี้คือแต่งให้มันย้วยหน่อย ก็คือถักให้มันถี่ขึ้นมาหน่อย ให้มันเป็นเหมือนว่าชายย้วย แขนย้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ ด้วยลายถัก เดี๋ยวบุภาจะมาแนะนำเนาะ ส่วนติดกระดุมนะคะ ก็ทำเป็นสาบเนาะ ติดกระดุมอาจจะติดตัวนี้ มันเป็นเสื้อพอดีตัว ต้อง ต้องติดกระดุมค่ะ เพราะว่า เราทำหลอกไม่ได้เนาะ เพราะว่าตัวนี้ เสื้อลักษณะนี้ค่ะ เราจะทำหลวมมันจะไม่สวย ต้องทำแบบพอดีตัวเลยค่ะ พอดีตัวเป๊ะเลยอ่ะ อืม แต่ถักเนี่ยก็คือถักดูจะ จะไม่ได้ยุ่งยากมากเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงจุดเริ่มถักกันค่ะ ดูตรงลายเนาะ เอาเหมือนประมาณว่าคลิปนี้บุภาเอาแบบเสื้อมาให้ดูค่ะ แบบเสื้อมาให้ดู ว่าแบบเสื้อแบบคอสี่เหลี่ยมประมาณอย่างนี้นะคะ ประมาณอย่างนี้เนาะ แล้วทำออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงแบบเขาเขาแต่งยังไงเนาะ ตรงวงแขนนะคะ เขาก็ทำเป็นระบาย ทำระบายรอบ ส่วนชายก็ทำเป็นระบาย ก็ระบายก็น่าจะไม่ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ ไม่ได้ใหญ่มาก เป็นเสื้อแบบเอวลอยๆของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงลายถักกันค่ะ อันนี้บุภาถัก ถักมาได้หน่อยนึงค่ะ ตรงตรงตรงลายนะคะ ทีนี้มันมันถักมันจะไปแนวแนวนอนนะคะ แนวนอนเนาะ แนวนอน ทีนี้ว่าตรงสาบเนี่ยเราค่อยมาแต่งทีหลัง อันนี้ความยาวก็ประมาณเกือบไม้บรรทัด เกือบไม้บรรทัดนะคะ ของบุภาเนาะ เนี่ยค่ะ คือถ้าวัดแล้วเพราะว่ามันมันจะมีแต่งแต่งชาย แต่งแต่งระบายอีกอะค่ะ แต่ของบุภาจะไม่เอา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 สั้นขนาดของเขานะคะ อันนี้บุภาใช้ไหมพรมถัก ใช้ไหมพรม พอดีว่ามีสีมีสีตามแบบเลยค่ะ มีสีตามแบบ นะคะ เดี๋ยวตอนนี้บุภาจะมาทำลายให้ดูหน่อยนึงค่ะ ตรงลายนี้เนาะ เวลาเราขึ้นขึ้นโซ่นะคะ เราก็กะเราก็กะเอาค่ะ ว่าว่าเราจะเอาความยาวเท่าไหร่ อันนี้ประมาณสาบเสื้อนะคะ สาบเสื้อนะ ของบุภานี่ก็ถ้าถ้ายืดออกมาก็ประมาณหนึ่งไม้บรรทัด เกือบถึงไม้บรรทัดค่ะ เกือบถึงไม้บรรทัดเนาะ ส่วนไหมบุภาใช้ไหมพรมถักให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เข็มบุภาใช้เข็มเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะ หนึ่งจุดห้า ตรงพอเวลาขึ้นนะคะ บุภาขึ้นให้ดูหน่อยหนึ่งนะคะ ขึ้นขึ้นให้ดูลายหน่อยหนึ่ง เพราะมันจะเป็นลาย ลายเนี่ยค่ะ พอพอลายเนี่ยลายหนึ่งแล้วก็พอตกตรงนี้แล้วก็เราจะมาเริ่มลายใหม่ คือเป็นลายนี้นะ เราขึ้นโซ่ให้ได้ตรงสาบเสื้อก่อนนะคะ ตรงสาบเสื้อนะ อันนี้บุภาทำให้เป็นตัวอย่างดูหน่อยหนึ่งนะคะ ตัวอย่างลายเนาะ แต่หลายท่านอาจจะทำได้ตัวเนี้ย แต่ว่าเจตนาของที่เอาคลิปนี้มาลงก็เพื่อให้เห็นแบบเสื้อค่ะ แบบเสื้อ แบบเสื้อน่ารักน่ารักตัวเนี้ยค่ะ อืม ว่าแบบเสื้อแบบนี้แต่ว่าหลายท่านอาจจะทำได้ แต่ว่าเอ๊ะแบบเสื้อมีที่ไหน แต่เห็นมีหลายท่านถักอยู่นะคะ ตรงนี้นะ พอเราถัก ถักโซ่ได้ตามที่เราเราชอบแล้วนะคะ ว่าเราจะเอายาวเท่าไหร่นะ เราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่สี่ โซ่สี่นะคะ จุด หัวมุมเว้นหนึ่งโซ่เนาะ อันนี้ทำหลักก่อน ทำหลักแล้วก็เว้นหนึ่งโซ่ค่ะ เว้นหนึ่งโซ่บน เว้นหนึ่งโซ่ล่างค่ะ ข้างล่างนี้ก็เว้นหนึ่งโซ่ นี่นะคะ อันนี้ใช้เว้นหนึ่งโซ่ ตรงที่เราขึ้นโซ่ในบุผาไม่ถักแน่นมากนะคะ เดี๋ยวมันจะต้องมาทำเป็นสาบเสื้อเนาะ สาบเสื้อ เพราะติดกระดุมหน้า เสื้อลักษณะนี้พอดีตัวมันต้องติดกระดุมค่ะ เหมือนประมาณว่าสวมมันจะสวมไม่ได้ เพราะตัวมันเล็ก เสื้อตัวมันเล็ก เราก็ถักเว้นเว้นหนึ่งโซ่บน เว้นหนึ่งโซ่ล่างนะคะ แล้วก็ใช้พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเนาะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เผื่อหลายท่านอยากถักลายนี้บ้าง <laughs> บุผายังอยากถักเลย แต่ว่าตรงตรงระบายกับระบายแขนระบายชายเนี่ยอาจจะต้อง แก้นิดหนึ่ง อาจจะต้องแปลงแบบเขาประมาณนั้น พอมาอีกรอบนะคะ เราก็ทำเป็นหลักเลยค่ะ ทำเป็นหลัก สามโซ่ สามโซ่นะคะ และตรงกลางเนี่ยก็คือหนึ่งหลัก แล้วก็ปักบนหลักเลยนะคะ ปักบนหลักนี้เลย ตรงกลางหนึ่งหลัก อันนี้จะไปใช้ไหม ไหมซัมเมอร์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบค่ะว่าจะใช้ไหมอะไรเนาะ แต่ถ้าไหมซัมเมอร์เวลาตรงระบายค่ะ มันจะทิ้งนะ ตรงระบายแขนระบายชายมันจะทิ้ง มันจะ มันจะทิ้งสวยกว่าไหมพรม ไหมพรมมันจะ มันไม่ได้นะบ้านเรามันร้อนเนาะ <laughs> แต่ว่าบุภาเอาไหมพรมมาถักให้ดูจะได้เห็นกันชัดๆ มันจะถักเป็น เป็นวงค่ะ เป็นวง เป็นวงแนวนอนนะ แนวนอน ถักออกแนวนอน และตรง ตรงที่พอเราถักได้แผ่นหน้า เหมือนประมาณเสื้อสี่ชิ้นนะคะ สี่ชิ้น เพราะว่าเราจะต้องขึ้นตรง ตรงไหล่ใช่ไหมคะ ตรงไหล่ ตรงไหล่เนี่ยมันจะความยาวมันจะมากกว่า แล้วก็ต่อโซ่ออกไป ที่เป็นไหล่ตรงคอสี่เหลี่ยมอะค่ะ ต่อโซ่ขึ้นไป แต่เราต้องถักให้ ให้ได้ลายชิ้นหน้าก่อน พอตรงไหล่ นะคะ ดูตามมือไปก่อนนะ ดีทำตัวอย่างยาวไปนิดนึง นี่นะคะ เวลาตรงมุมเราก็ทำแบบนี้นะคะ ตรงมุมนะ พอมาอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็สามโซ่ สามโซ่นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย หลักที่สอง แล้วก็หลักที่สาม แล้วก็รวบ รวบนะคะ แล้วก็เว้น เว้นสองโซ่ค่ะ เว้นสองโซ่ อันนี้ให้ให้ได้สามหลักนะคะสามหลัก รวบ เว้นสองโซ่ รวบ เว้นสองโซ่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ สามหลัก แต่ว่าเราครบสามหลักแล้วเราค่อยรวบทีเดียว นี่นะคะ เว้นแค่สองโซ่ก็พอนะคะถ้าสามโซ่มันจะ มันจะยาวไป นะคะ พอมาอีกรอบหนึ่งเราก็ทำ ขึ้นตรงนี้ก่อน อันนี้ขึ้นหกโซ่นะคะหกโซ่แล้วก็เกี่ยว อันนี้ใช้ห้าโซ่ค่ะใช้ห้าโซ่ ห่วงเนี่ยใช้ห้าโซ่ เวลาตกมุมนี้ใช้สองโซ่นะคะ แล้วก็ พันหัวเข็มตรงตรงข้างมันนะคะ ตรงนี้นะ นี่นะคะ พอมาอีกรอบหนึ่ง เราก็ถัก หนึ่งสองสาม สามโซ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ทำหลักปักบนปักเข็มลงบนนี้นะคะ นี่เป็นหลักที่สอง นี่เป็นหลักที่สาม แล้วก็คาบมาตรงนี้ค่ะ ที่เราห้าโซ่นะคะ เราก็เราเราปักลงโซ่ที่สาม ตรงกลางค่ะ ตรงกลาง แต่ปักลงในโซ่นะคะ ปักลงในโซ่นะ สามหลัก นะคะ จะได้ลักษณะนี้ ปักลงในโซ่เลยตรงกลาง ถ้าคล้องมันจะมันจะไม่ไปมันจะไม่แหลมค่ะ ตรงเนี้ยตรงจุด ต้องปักลงในโซ่ ถ้าเข็มเบอร์ หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันกำลังดี ต้องเอาเข็มเบอร์เบอร์เล็กๆหน่อยนะคะ ถ้าใครถักไหมพรมเนี่ยเบอร์ หนึ่งจุดห้า เนี่ยกำลังดี แต่ไปเข็มเบอร์ใหญ่มันจะมันจะแทง คือตรงโซ่เนี่ยค่ะ มันจะไม่สวย โซ่มันจะแตก ตรงที่เราแทงเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นไหมพรมก็ถักได้ไวค่ะ ถักได้ไว พอรีดมันก็ทิ้งอยู่เหมือนกัน ไหมก็ทิ้งอยู่ พอไปรีดนะคะ แต่ว่ามันจะ ระคายผิวนิดนึง จะร้อนนะนะ ถ้าใครไม่ได้ทำห้องแอร์ นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ พอมาอีกรอบหนึ่งเราก็มาขึ้นหลัก สามโซ่เหมือนกัน แล้วก็ปักเป็นหลัก ทุกหลักเลยค่ะ แต่ถักตัวนี้ลายมันจะเป็นแนวนอนนะคะ เป็นแนวนอน พอเราถักด้านหน้าเนี่ย เราก็กะว่าตรง อันนี้เขาเรียกหนึ่งช่วงดอกเนาะ หนึ่งช่วงดอก ว่าเราจะเอากี่เท่าไหร่ ของบุปผานี่ก็ใช้สองช่วงดอก แล้วก็ไปอีกสองช่วงดอกเป็นไหล่ขึ้นไหล่ เพราะลักษณะเสื้อตัวนี้มันจะเป็นคอสี่เหลี่ยมค่ะ แต่ด้านหลังเนี่ยเราถักชนคอเลยนะคะ ด้านหลัง ถ้าใครไม่เอาคอสี่เหลี่ยมมันด้านหน้านะ คือสี่เหลี่ยมเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังก็ถัก ถักความยาวให้มันชน ชนคอเลย คือเอาเหลี่ยมเฉพาะด้านหน้า ก็ได้ แต่บางคนก็จะอยากได้เหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถักให้เหมือนกันกับด้านหน้านะครับ รอบอันนี้เป็นหลัก และรอบต่อไปมันก็จะเป็น เป็นหลักเว้นเหมือนเราจุดเริ่มค่ะ จุดเริ่ม จุดเริ่มต้น แต่มีจุดหนึ่งที่บุภาแจ้งอะค่ะ ตรงนั้นนะบุภาทำไม่เป็น ก็เลยข้ามไป <laughs> ข้ามไป เหมือนเขาต่อกันแล้วก็ มันมองไม่ค่อยชัดเนาะ หรือหลายท่านอาจจะมองได้ แต่บุภามองแล้ว มันไม่รู้ทำยังไงอันนี้ปักต้องให้ครบทุกหลักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวขอบมันจะไม่ตรงกัน เนี่ย ตรงขอบ พอมาตรงแถวนี้นะคะ ก็มาเป็นอันนี้สี่โซ่ แล้วเราก็เว้น เว้นหนึ่งช่องเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เหมือนจุดเริ่มต้น ที่เราเริ่ม นี่นะคะ เนี่ย เว้น นี่นะคะ แล้วก็ถักต่อไป เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็น ก็จะเป็นรอบอย่างนี้ นี่นะคะ แล้วก็ถักต่อเนี่ยนะเสื้อตัวนี้น่าจะถัก ถ้าถักจริงๆ น่าจะแป๊บเดียวได้นะคะ แป๊บเดียวเสร็จ แต่ตรง ตรงที่ระบายเนี่ยค่ะ มันจะต้องถักถี่ๆนะ ตรงที่มันเป็นระบายตรงย้วยค่ะ ตรงย้วย ย้วยแขน ย้วยชายอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นอะ ตรงที่เป็นมุมที่เราก็อัดแน่นเข้าไปตรงที่มันจะย้วย ตรงหลักมันอะคือตรงย้วยพอถักไม่สวยเราก็รื้อค่ะ <laughs> ก็มีประมาณนั้น คือบางทีเสื้อแปลกๆใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ไม่ได้ถักทำรอบเดียวได้เลยนะคะ บางทีก็จะมี มีรื้อแล้วก็ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีประมาณอย่างนั้น นะคะเราเราจะต่อในแนวเอียงนะคะต่อแนวเอียง นี่นะคะ ก็จะได้อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้หนึ่งช่วงลาย แล้วเราก็มาต่อเป็นอีกช่วงลายหนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะตรงลายนะ ได้อย่างนี้แต่ว่าเวลาเวลาเขาต่อก็คือต่อแนวอย่างนี้นะคะ พออย่างนี้พอจะขึ้นไหล่เราก็ต่อต่อโซ่ขึ้นไปค่ะต่อโซ่ขึ้นไปแล้วก็ทำเป็นสมมติว่าตรงนี้ตรงนี้ด้านหน้าเราได้แล้วใช่ไหมคะตรงที่จะขึ้นไหล่เราก็ต่อโซ่ขึ้นไปจะเอาจะเอากี่ช่วงช่วงตรงเนี้ยเอากี่ช่วงเท่าไหร่ ตาตาข่ายนะคะตรงที่ตรงที่ขึ้นคอ น่ารักดีบุปผาว่า เป็นเสื้อแบบน่ารักน่ารักอ่ะ ก็ลองทำกันดูนะ ติดกระดุมกระดุมกระดุมนี้เขาก็น่าจะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นกระดุมหลอกไหมแต่ว่าบุปผาว่าถ้าเป็นกระดุมหลอกมันจะสวมไม่ได้นะ <laughs> ก็ลองก็ลองดูค่ะว่าว่า ถ้าเกิดว่า ลองเอามาเกี่ยวๆกันดูก่อนค่ะว่าลองสวมแล้วมันจะได้ไหมเพราะด้วยที่มันเป็นคอสี่เหลี่ยมนะไม่แน่อาจจะอาจจะใส่ได้โดยที่ติดกระดุมหลอกอันนี้เขาเรียกติดกระดุมหลอก นะคะก็ลองทำกันดูนะอันนี้แบบแบบนี้ลายถักมันไม่ได้ยากค่ะตรงระบายนี่เราก็ทำเป็นลายทึบเป็นหลักลายทึบแล้วก็เว้น ทำเป็นตาตานะก็สวยดี ลองทำกันดูค่ะก็จะมีจุด จุดตรงที่ ทำไม่เป็นเนาะ ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ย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 แนวเนี้ย <laughs> แนวเนี้ยทำไม่ได้ ถ้าบุผาบุผาทำก็จะทำแบบเหมือนตัวอย่างลายนะคะก็ไล่ไปตรงเนี้ย ที่ลายไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเขาเอามาต่อกันหรือเปล่าอืม นะครับก็มาฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะอาจจะไม่ตรงกับเขาเป๊ะเนาะ ไม่ตรงกับเขาเป๊ะเดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิดบุผาทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดูค่ะว่าเป็นยังไงแต่ว่าของบุผาอาจจะมันต้องแปลงแบบเพราะว่าสั้นอย่างนี้ก็คงใส่ไม่ได้ ก็จะเอาตัวตัวที่เราใส่ได้เนาะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ